สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะยุ่งมากเลยนะคะ ก็เลยลงคลิปให้ช้านะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้นอนเลยนะคะ2 คืนแล้วนะ เพราะว่าเอาลูกชายออกขวดนมนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้พักผ่อนเลยเพื่อนๆค่ะ ลูกไม่ยอมนอนนะคะ ก็เลยเพิ่งฟื้นตัวได้ก็เลยมาอัดคลิปให้นะคะนะ ก็ขอให้เป็นเฮงๆปังๆนะคะ งวดที่แล้วของเรานะคะ ก็เข้าอยู่นะเพื่อนๆค่ะเข้าอยู่นะที่1661นะคะ ที่16ตรงๆนะคะเพื่อนๆค่ะแอดให้ไปที่2คลิปนะคะ2คลิปเนาะ นะคะ ก็เข้าที่16นะคะเพื่อนๆค่ะก็ยินดีด้วยเนาะ เอาศูนย์งวดที่แล้วเอาศูนย์มาตัดจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ ก็เลยดูเหมือนเป็นหลายตัวนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะส่วน3ตัวนะคะ ก็ให้ที่619นะคะ ก็มาที่416นะคะเนาะก็ขออภัยนะคะ ไม่เข้านะคะ3ตัวเนาะแต่ถ้าใครหยิบยก1916นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะตัวที่แอดเน้นให้นะคะ นะคลิปนี้คนดูน้อยมากนะคะเนาะคนดูน้อยมากนะ ไม่รู้มีใครถูกรางวัลกันหรือเปล่านะคะ ส่วนสายด่วนนะคะ สายด่วนของเรานะคะแอดก็วงกลมให้นะคะ1916เนาะแต่ลืมเน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็มาที่1916จริงๆเนาะ แต่ตัวเลขค่อนข้างเยอะเพราะว่าแอดไปหนักที่ศูนย์ด้วยเนาะก็กลัวศูนย์มาด้วยเพื่อนๆค่ะนะคะ แต่มาจริงๆที่00นะฝั่งสปป.ลาวนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะแอดฟันไปที่4และ1นะคะ ก็มาจริงๆเนาะส่วนงวดนี้นะคะ มาดูกันว่าได้ที่ตัวไหนนะคะ ส่วนในไลน์ของเราก็มีเฮกันนะคะแอดให้แค่4คู่เองนะคะ 4-5 คู่เนาะแล้วก็เน้นให้นะคะนี่แหละนะคะ 4-5 คู่นะคะ เน้นให้ที่ตัวนี้นะคะ1916และ45นะคะมาที่44นะคะอันนี้ให้ที่ไลน์เนาะคุณเพื่อนคะใครที่อยู่ในไลน์ก็ยินดีด้วยนะคะ ช่วงนี้แอดก็เปิดไลน์อยู่แต่ไม่รู้จะไปรอดไหมเพราะแอดไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ จะแค่จะส่งให้ก่อนหวยออกนะคะ ก็จะ ตรองดูก่อนว่าตัวไหนน่าจะมานะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะแบบ เอาเน้นๆอะไรประมาณนี้เนาะแอดก็จะส่งให้ที่ไลน์นะคะ เอาวันนี้เอาเซิร์ฟไปดูก่อนนะคะ ว่าชอบกันหรือไม่นะคะตัวเด่นของเรานะคะ ตัวเด่นนะก็จะเป็นที่เด่น8นะคะ เด่น6เด่น9นะคะ เอาไปวิ่งไปรูดนะคะ ชอบที่ตัวไหนเอาไปวิ่งไปรูดเนาะ ส่วนเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งที่แอดชอบนะที่แอดชอบนะคะ ที่แอดชอบเนาะ นะคะ มันก็มีเลข6นะคะ เลข9นะคะ และก็ เลข3นะ ใครชอบที่ตัวไหนตามที่ตัวนั้นนะคะ ส่วนตัวที่ชอบเลยแอดชอบที่6นั่นแหละนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดตัวฟันแอดขอไปที่6นะคะ ไม่รู้6จะมาไหมนะคะ ไม่รู้6จะมาไหมหรือ6จะตีลังกาเป็น9นะคะ ในชุดกันในชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นหลัก6นะคะ ก็จะเป็นที่67นะคะ67 62 68นะคะ เนาะ ก็จะเป็น97 92 91 นะคะ ชอบที่หลักไหนตามที่หลักนั้นนะคะส่วนในชุดกันก็จะมีที่ 83 นะคะ เอ้า ว่าจะเขียนอ่ะ 81 ก่อนนะคะ 37 นะคะ และก็ 31 นะ ตัวเลขมีเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะชอบที่ตัวไหนก็ตามที่ตัวนั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดเนาะนะคะ เดี๋ยวแอดวงให้ตัวที่แอดชื่นชอบนะคะ 6797 กลัวมันตีลังกานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น 92 นะคะ ที่แอดชอบนะ หรือจะเป็น 62 ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันเอาเนาะ นะคะ และก็จะเป็นที่ เอาที่6 68 นะคะ 6898 ถ้าใครชอบในหลักนี้นะคะ 6898 เนาะ นะคะ ส่วนในชุด 3 ตัวค่ะ ชุด 3 ตัวอ่ะ ชุดกันก่อนนะคะ แอดชอบที่ 37 นะ 81 นะคะ อ่ะ เน้นให้แค่นี้นะคะ ถ้าเน้นเยอะกว่านี้มันก็จะเยอะไปเนาะอ่ะตัวที่ชื่นชอบมากๆนะคะ 6797 นะคะ แล้วก็ 9262 นี่แหละนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะคะ ส่วนในชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นที่ 9 นะคะ 2 8 นะคะ 2 6 7 3 7 6 นะคะ ตัวชอบนะ ตัวชอบนะคะ ตัวชอบนะ 3 7 6 นะคะ และก็ 2 6 7 นะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะจ๊ะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ ส่วนตัวเลขเน้นๆหน่อยแอดจะลงให้ที่ไลน์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาแหละ จะลงให้ที่ไลน์นะคะ แต่ถ้า ไม่มั่นใจนะคะแอดก็จะให้ไปวิ่งรูดกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนเนาะ ดูตัวไหนก็เหมือนมันใช่หมดนะคะ ก็ยังไงก็พิจารณากันเอานะคะ ชอบที่ตัวไหนก็ตามที่ตัวนั้นนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ